ครับ ผมช่างเป้ RC Hatyai Modify นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับการสร้าง body ของผมครับผม ก็ ตอนนี้ที่ร้านผมก็เปิดรับ สร้าง body ทำโมเดลครับผมเกี่ยวกับรถบังคับ ก็ body ถ้าเกิดว่า body ที่ทางโรงงานไม่ได้ทำมาหรือรถรุ่นที่ไม่มี body อยู่ก็ผมก็รับรับสร้างรับทำหมดครับผม ก็ให้ลูกค้า ถ้าเกิดลูกค้าสนใจก็ส่งตัวอย่างรถที่ให้ทำมาครับ นี่ก็เหมือนน้องเขาที่เขาอยู่กทม เขาเป็นโครงงานของ ส่งอาจารย์เขาก็ส่งรูปมาเป็นรถ อ่าซูซูกิ อ่าเคลี่ เป็นรถบรรทุกนะครับ อันนี้ body พวกนี้ก็ก็จะไม่มีไม่มีมาจากโรงงานครับผม อันนี้เป็นเป็นงานสร้างขึ้นมาทุกชิ้นครับผม ก็ตั้งแต่ก็ต้องสเก็ตภาพขึ้นมาก่อนครับ ก็ต้องให้น้องก็ส่งรูปมา ผมก็หารูปแล้วสเก็ตออกมาก่อนว่าขนาดมันเท่าไหร่ ก็รถเราก็ตอนนี้ใช้ก็เป็นขนาดหนึ่งต่อสิบครับ ก็ต้องวัดซุ้มล้อก่อน ขนาดซุ้มล้อเนี่ย ต้องให้เท่าใส่ ใส่ด้วยกันได้กับกับโครงรถครับผม ซุ้มล้อนี่ช่วงนี้เราต้องวัด แล้วเราก็สร้าง body ขนาดความกว้างอะไรขึ้นมาหมดครับ แล้วก็นี่ก็มาสเก็ตภาพขึ้นมา ให้ขนาด ผมต้องขยายขนาดเพื่อที่ว่า ต้องมาสร้าง body ครับผม ก็ น้องก็ส่งมา บอกว่านี่ส่งแบบถ้าเกิดเสร็จแล้วก็จะประมาณตัวนี้ แต่ว่ารถสีรถที่เขาน้องระบุมาคือ ของเขาเป็นรถสีขาวไม่ใช่สีนี้แต่ว่าขอบตู้หรือว่าตู้ หลังก็ จะให้ออกแบบนี้หมดครับเพราะว่าช่วงท้ายจริงรถซูซูกิถ้าจริงๆช่วงท้ายมันก็จะ มีแค่นี้ครับ ช่วงต่อข้างล่างนี้จะไม่มี นี่ครับขอบขอบนี้จะไม่มี นี่ครับ อันนี้ก็ น้องก็ส่งรูปนี้มาผมก็เลยต้องเก็บ เก็บให้หมด เพื่อที่ว่าให้ให้เหมือนกันในรูปครับผม และสามารถนี่ผมก็ทำแยกครับผม สามารถถอดประกอบหัว หัวแยกกับท้ายได้ ท้ายก็สามารถเปิดปิด พวกไฟท้ายนี่ครับโลโก้นี่ก็ แกะสลักขึ้นมาเลยครับผม ให้มันเหมือนสมจริงยิ่งขึ้นครับ แล้วก็พวกตู้เหมือนกันครับ ตู้นี้ก็สามารถเปิดได้นะฮะนี่ครับ เปิดแล้วค้ำได้ครับผม เปิดแล้วก็ สามารถค้ำเพื่อเปิด เพราะว่ามันเป็นรถที่ว่าน้องเขาไปทำแบบขายของครับนี่ อย่างนี้เลย เปิดด้านในก็เก็บรายละเอียดก็ พยายามเก็บไว้เหมือนจริงที่สุดนะครับผม นี่ครับ นี่ เปิดด้านในมีช่อง เรียบร้อยครับ พยายามเก็บให้เหมือนเหมือน ทำยิ่งทำเหมือนจริงได้มากที่สุดก็คือพยายามเก็บมากที่สุดครับผม ตู้ ก็สามารถใส่ตัวล็อก ค้ำ ถอดออกได้ครับ เก็บได้ด้วย นี่ เก็บแล้วก็ไม่ได้ก็จะยึดออก สามารถ เปิดปิดได้ครับ นี่เปิด นี่ครับ ก็ตู้ก็รูปแบบตู้ก็พยายามเก็บให้เหมือนนะครับนี่เป็นงานสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดนี่ครับสามารถถอดเป็นชิ้นได้นี่ครับ นี่ ตู้ กับรถ ก็สามารถเปิด ขายของนี่ครับนี่เหมือนจริงเปิดท้ายด้านท้ายนี่ได้เปิดฝาท้ายนี่ได้เปิดได้หมดครับอันนี้ก็ตามทำตามสั่งลูกค้าเลยครับ รายละเอียดของงานก็พยายามเก็บให้ได้มากที่สุดให้เหมือนจริงที่สุดครับผม ก็ตอนนี้น้องเขาก็สั่งนี่ครับในภายในกระบะ ที่จริงมันเปิดได้ได้ได้หลายข้างครับแต่วันนี้น้องเขาสั่งมาก็คือ ผมทำเปิดด้านท้ายได้และด้านนี้ก็คือเดี๋ยวต้องยึดกับตู้อีกทีหนึ่งถ้าเปิดหมดเดี๋ยวมันจะ อ่าเป็นลำบากกับน้องเขาอีก ก็ส่งตัวอย่างสติกเกอร์ที่อยากได้มาอะไรก็ได้ครับ ที่น้องชอบก็คือสั่งได้หมด เป็นโลโก้ของน้องเองหรือว่าสติกเกอร์เราก็พยายามจะเก็บให้หมดแล้วก็นี่น้องก็สั่งมาครับผม เป็นอุปกรณ์ภายในรถ เป็นซิงค์ล้างจานตู้โลโคก อ่าเตาไอ้พวกนี้ก็นี่กำลังทำอยู่ครับกำลังเก็บรายละเอียดเพื่อจะไปตั้ง งาน เพื่อที่จะสมจริงครับสนใจก็สั่งทำได้ครับผมที่ร้านเป้ RC Hatyai Modify นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดสองครับ สี่สามห้าแปดหกสามหกครับ ก็หรือว่าติดตามได้ใน YouTube ครับผมพิมพ์หน้า Google เลยก็ได้ครับว่าช่างเป้ RC Hatyai Modify ไอ ดี Line ก็มีนะครับ ไอ ดี Line ก็เป้ RC Hatyai Modify เลยครับ เป็นเป็น เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กครับผมหรือหน้าแฟนเพจหน้าแฟนเพจก็เป็นเป้ RC เหมือนกันครับพิมพ์หน้า Google ว่าช่างเป้ RC Hatyai เหมือนจะขึ้นมาเลยครับผม นั่นก็สนใจก็สั่งทำได้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่างเป้ RC ครับผม นั่นก็จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ